นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาพูดถึงนะครับวิธีกู้ข้อมูลรายชื่อที่ลบไปแล้วนะครับในมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับจะสามารถกู้ข้อมูลรายชื่อที่ลบไปแล้วได้นะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่รายชื่อ นะครับกดเข้าไปที่รายชื่อก่อน นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะลบ อ่า สักรายชื่อหนึ่งนะครับแล้วก็กดลบแบบนี้ อ่า แล้วถ้าเราอยากจะได้รายชื่อนั้นกลับมาให้มากดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ มากดที่ขีดสามขีดตรงนี้มันจะมีคำว่าถังขยะเห็นไหมครับ อ่า กดไปที่ถังขยะเห็นไหมครับมันจะมีรายชื่อที่ลบไปแล้วนะครับรายชื่อพวกนี้นะครับคล้ายๆกับ รูปภาพนะครับมันจะเก็บไว้ในถังขยะสามสิบวันนะครับเมื่อเกินสามสิบวันมันจะลบออกจากถังขยะนั่นเองนะครับเราก็สามารถกลับเข้ามากู้คืนรายชื่อนะครับกู้คืนยังไงนะครับกดเข้าไปที่รายชื่อแล้วกด กู้คืนแบบนี้นะครับกดกู้คืนนะครับมันก็จะมาอยู่ที่ รายชื่อ ในมือถือของเรา เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะกู้นะครับ ข้อความหรือ กู้รายชื่อนะครับที่ เราเผลอลบไปนะครับหรือเราลบไปแล้วเราอยากได้กลับคืนมานะครับก่อนสามสิบวันนะครับก็จะสามารถกู้ได้นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ